ปลากระพงคั่วสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรมั่ง อันดับแรกนะครับ คือปลากระพง ปลากระพงนี่เป็นปลากระพงฟูนะครับ ที่เราทอดแล้ว ทอดแล้วเราเราก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ นี่คือเตรียมไว้ก่อน อันดับที่สองก็ ส่วนผสม หรือวัตถุดิบนะครับ ก็มี มีใบมะกรูดทอด มีพริกทอด มีกระเทียมทอดเอ้ยมี ตะไคร้ทอด มีกุ้งแห้ง แล้วมีถั่วลิสงทอด แล้วก็มีหอมเจียวนะครับ หอมเจียว นี่เป็นคือส่วนผสมของ ปลากระพงคั่วสมุนไพร ต่อมาครับ ก็มีตัวนี้เป็นเกี๊ยว เกี๊ยวทอดที่ทำเป็นกระทง เกี๊ยวทอดไทเปนะครับ ที่ทำเป็นกระทงกรอบมากครับ ตัวนี้ที่ทำเป็นกระทงทอง แล้วก็มี พริก นี่คือพริกขี้หนูหั่น แล้วแต่เขียวแดงก็ได้นะครับ แล้วแต่ ใครชอบ ไปส่วนผสมอีก นี่ก็มี เป็น น้ำมะขาม น้ำมะขามที่เราปรุงรสให้ออกเปรี้ยวหวาน ให้ออกสามรสนะครับ ให้ออกสามรสนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ สามรส แล้วก็มีผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรส ตัวนี้ถ้าใส่เยอะก็จะออกเค็มนิดนึง เราก็ใส่ปริมาณพอ พอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวมันนี้ผมจะพาทำวิธีทำให้ดูนะครับ อันดับแรกก็คือนี่ เอามะขาม เอามะขามลงไปก่อนครับ มะขามลงไป มะขามลงไปก่อน มะขามลงไปแล้วก็ แล้วก็ตามด้วยปลากระพง ปลากระพงนี่ครับ ปลากระพง ปลากระพง แล้วก็ตามด้วยเครื่อง เครื่องทั้งหมดเลยครับ เอาลงไปพร้อมกัน นี่เครื่อง แล้วก็ตามด้วย พริก พริก แล้วก็ตามด้วย ผงนะครับ ผง ขออนุญาตใช้มือนะครับ อันนี้ผงคือโรยครับ โรย ผงปรุงรสนะครับ โรยไปนิดนึง แล้วต่อมาแล้วก็ คั่วครับ คั่วเปิดไฟเบาๆครับ ไม่ต้องแรง เปิดไฟเบาๆ ไฟเบาๆคั่วไปเรื่อย ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเป็นอาหารไทย สมัยโบราณนี้ต้องทำแบบใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ ใส่น้ำมะขามเพิ่มอีกนิดนึง หมายไปเอาช้อนให้พี่ดิ ครับ ครับแล้วเราก็ชิมดูนะครับ ชิมดูไม่มีรสชาติเลย นี่ครับ ยอดมากครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดดูนะครับ นี่ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยรอใส่กระทงนะครับ รอนะครับ ปลาผงคั่วสมุนไพร เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกับแกล้มชั้นดีแกล้มเหล้าก็ได้เบียร์ก็ได้ครับเป็น appetizer นะครับ แต่ว่าเราจะมาใส่ตัวนี้ เพิ่มความกรอบเข้าไปทานกับเกี๊ยวกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับจะตักเราตักใส่นี้ แล้วก็มีพริกทอดฝางนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับจะทำให้ดูนะครับ ตกแต่งนี่ครับเป็นใบมะกรูดทอด นี่นะครับ พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ ง่ายๆครับ ครับ โอเคครับบ๊ายบาย